ว้า <laughs> วัยรุ่นมีอายนะครับท่านผู้ชม เอ้ยควันไม่ไหลแล้ว โฆษณาก็ถือว่าโลมอยู่นะ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องนา แล้วก็พ่อตานะครับ วันนี้มายำนานะท่านผู้ชม เอาโมเลใหม่มาให้นะครับ อันนี้หน้าอะไรพ่อ4.5เหรอ
สี่ครึ่ง
มันเป็นยังไงมัน
หนักหนักเครื่อง
หนัก ลองใส่สี่ยัง
หน้าสี่มันเร่งเยอะแต่มันค่อยวิ่ง
อ๋อรอบมันเหลือจัด อ๋อ ทำไงดีตอนนี้4.5หนัก หน้าสี่ก็เร่งไปแต่เสียงรถไม่ไป
ไปแต่เสียงรถไม่ไป
<laughs> อะไรเอามาดูนะพ่อโมเล นั่นน่ะ อันนี้ก็ เอามาให้พ่อตานะครับหนักเลย วันนี้งานกึ่ง CNC นะครับแต่ว่าผมมาล้างร่องใหม่แล้วนะ นี่นะครับ CNC เขากึ่งแบบ รอบไวเนาะ แล้วคราวนี้มันเงาจัดคราวนี้มันลื่นนะครับคราวนี้แก้ไขใหม่ละ ในการให้เขาเดินรอบช้านะครับที่ร่องนะครับมันจะได้ดูดดีๆนะครับ แต่ว่าพวกหน้าปงหน้าแปนก็ให้กึ่งไวปกติมันจะได้เงา นี่ โอ้ดูแบบมีราคามากอะ <laughs> แต่ว่าไม่แพงนะครับ เป็นโมเล่ไม่ได้พ่นสีนะท่านผู้ชม อันนี้4.5เนื้ออย่างไอเนื้อเหล็กคนละอย่างกับโมเล่ทั่วไปนะครับ รอเลยนะครับ สายพานก็ ต้องตึงใหม่นะครับนิดนึง เพราะว่า มันเล็กกว่าเดิมนะครับ โอ้น้องนา ช่วงนี้ก็ ใช้งานทุกวันนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะพ่อ
ไม่มีปัญหา
เกียร์ก็ที่แรกเข้ายากนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้ทุกวันทุกวันมันก็ เหมือนกับว่าจะเริ่มลงล็อกนะครับ ก็เข้าง่ายขึ้น
มันก็ตึงมาก
สายพาน ไม่ต้องตั้งตึงมากนะครับโอเค นิดเดียวเพราะว่ามูเล่มันดูดอยู่แล้ว
ถึงว่า ถึง ถึงว่า
พอแล้วครับ โอ้นี่พ่อกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
<laughs> ขับไม่ถนัดเลยกันนะ
มันป่วยนี่
โอ้ เบาๆนะพ่อมันดูด <laughs> สนใจก็สั่งได้นะครับ ตอนนี้มี 42 43 เนาะ 44 45 46 47 48 49 50 <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับมีทุกไซส์ อะไรพอเบาๆนะพ่อ เฮ้ย เรารู้กันนะครับว่ามันจะเบากว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เนี่ยลงนิ่มมาก
ก็ ไม่ว่ามันติดเลยแล้วใส่ ก็เลยใส่
ลองดูจะหนักอยู่หรือเปล่านะครับ
สี่แล้ว รอบมันเหลือ เริ่มใช้เริ่มเหลือ
โอ้เละดีจังเลยนะตา เกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับ
หนึ่งสองเนี่ยนะ
ครับ <laughs> นี่ โอ้ วิ่งเอาเรื่องท่านผู้ชม เป็นไรอ่ะ ลูกเตะหลุด <laughs> ว้า <laughs> วัยรุ่นมีอายนะครับท่านผู้ชม เอ้ยควันไม่ไหลแล้ว โฆษณาก็ถือว่าโลมอยู่นะ โอ้ เหมือนกับว่ายังหนักอยู่นะ น้ำมันโลมอ่ะ ยังหนักอยู่ เดี๋ยวต้อง 42 ฟังจากเสียงนี่น่าจะยังหนักอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็เบากว่า4 ครึ่งค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ควันยังไหลอยู่อ่ะ รถก็สปริงชุดเดียวนะครับ โอ้ เสียงยังอั้นอยู่เลย ลงได้อีกเดี๋ยวเอา42มาให้ ถ้าเป็น4 ครึ่งก็วิ่งควันตุยเลยนะครับหนัก แต่ว่า4หน้า4นี่ใส่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเหลือเยอะจัดนะครับ ว้าโหลด <laughs> โอเค วิ่งไม่ออก เดี๋ยวเอา42มาให้นะครับตอนนี้ยังหนักอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเบากว่า4 ครึ่งค่อนข้างเยอะ หรือจะเอา 4.1 ไปเลยนะ เดี๋ยวลอง42ก่อนเนาะ ยังหนักอยู่เลย
ไม่เท่าไหร่แล้ว ได้อยู่
พอได้เดี๋ยวเอาใบใหม่มาให้ เดี๋ยวกึ่งลงอีกสักหน่อย
ทางนี้
เดี๋ยวเอาใบใหม่มาให้ อันนี้มัน43เดี๋ยวเอาสัก 4.2 ลงอีกนิดนึง แต่พอวิ่งได้อยู่อันนี้วิ่งไปก่อนครับ โอเคนะครับผมตามนั้นเดี๋ยวเจอกันโอ้ลูกทีมเพิ่งจะมา <laughs> แกเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ยางเรเดียนนะครับ โ
จะยอด
อเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ